สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Baby three 12 นักษัตรเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน
อันนี้ก็คือกล่องสุ่ม Baby Three 12 นักษัตรนะคะ นี่กล่องมันก็จะขนาดประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นรูปทรงแบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างกล่องนี้ก็จะมีตัวให้เราลุ้นนะคะว่ากล่องนี้มีสิทธิ์สุ่มได้ตัวไหนบ้าง ส่วนตัว secret ก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องไนท์ลุ้นนะคะ ว่าน้องไนท์อยากได้ตัวไหนบ้าง
ตัวนี้กับตัวนี้ อยากได้ตาน้ำ
อยากได้เป็นกระต่ายแล้วก็ตัว secret แต่ว่าอยากให้เป็นตาน้ำนะ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องไนท์ไม่อยากได้ตัวไหนมั่ง ให้น้องไนท์เลือกมา2ตัวที่ไม่อยากได้
น้องวัว แล้วก็น้องไก่
นี่ก็คือ2ตัวที่น้องไนท์ไม่อยากได้นะคะทุกคน
ไม่อยากได้ มาแกะลุ้นกัน
อันนี้เราก็จะแกะจากก้นกล่องนะคะ เพราะว่าเราก็จะเก็บสะสมกล่องเอาไว้ มาเปิดลุ้นกันเลยดีกว่า
ขอปิดตานะ
เราจะไม่ดูอะไรคะ
ไม่ดูการ์ด มันจะมาถึงแล้วแหละเฮ้ยแต่แกะไม่ได้
ห้ามดูการ์ดนะ น้องไนท์ลองจับตาดูสิคะว่ามันเป็นตาอะไร
ตาอยู่ตรงไหนอะหนูไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้ตากิ้งเหรอ มันเหมือนกิ้งเลยอะ มันกิ้งไม่ได้เหรอทำไมมันกิ้งไม่ได้อะทุกคน
น้องไนท์คิดว่าเป็นตาอะไรคะในถุงนี้
ตาน้ำหรือเปล่านะ แต่มันไม่ได้ยินเสียงนี่ ต้องเป็นตาอะไรเนาะเดี๋ยวเรา จะดูก่อน เฮ้ยมีรูด้วยฉีกเลย Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. งัว ตากูด
ตัวที่น้องไนท์บอกว่า
ไม่อยากได้น่ารักอยู่นะ
ไม่อยากได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นตาโกดนะ แล้วน้องไนท์ชอบไหมคะ
ค่ะ
หูยแต่ของจริงก็น่ารักอยู่นะ ไหนลองหยิบการ์ดออกมาดูสิคะว่าการ์ดเป็นหน้าอะไรตาอะไร
งัว แต่มันเป็นตากิ้ง
อ๋อที่การ์ดเป็นตากิ้งนะ ไหนน้องๆคิดว่าใน12นักษัตรตัวไหนน่ารักบ้างและสรุปตัวนี้น้องไนท์ถูกใจไหม
ถูกใจอยู่แต่ จะร้องไห้
ฮะ จะร้องไห้ โอ้โอไม่ร้องนะ ตัวนี้น้องก็ดูน่ารักดีนะคะ แถมยังเป็นตาโกดด้วย ส่วนตรงแก้มน้องก็เป็นลายหัวใจเลยนะคะ ตรงก้นน้องก็มีหางออกมาด้วยนะ ไหนลองดมซิว่าตัวนี้น้องมีกลิ่นไหม
หอม
สรุปกล่องนี้แล้วก็สุ่มได้เป็นน้องงัวนะคะ ตัวเล็กน่ารักมากๆเลย วันนี้เราก็ได้แกะกล่องสุ่ม Baby Three 12 นักษัตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาแกะกล่องสุ่มเล่นกันอีกนะ เพราะข้างหลังก็ยังมีกล่องสุ่มที่เรายังไม่เปิดอยู่เลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วย บ๊ายบาย